สวัสดีครับวันนี้นะเรามารีวิวนะฮะเครื่องใหม่นะฮะจากค่าย nevoks ในรุ่น feelinx X ครับจับคู่กับน้ำยานะฮะกลิ่นหมากฝรั่งอย่าง Wrigley ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเปิดตัวแกะกล่องสินค้าใหม่จากค่าย nevoks เลย
ใช่
นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งยังไม่วางจำหน่ายที่ใดเลยนะครับ เว็บขับเราจัดมารีวิวให้เพื่อนๆฟังก่อนใคร นะครับ กับ nevoks Feelin X
ใช่ก็เป็นตัว tester นะที่
ใช่
ผู้ผลิตส่งมาให้เราลอง
ใช่อ่ะนะครับ
ครับ
ตัวนี้ของเราได้มาเป็นสีน้ำเงินนะ นี่ feelinx X นะครับ more power more flavor นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถปรับไฟได้ถึง
อืม
40 วัตต์
ครับผม
นะครับผม นี่อ่ะนะครับ แบตเตอรี่ในตัวนะฮะ 1,600 มิลลิแอมนะครับผม แล้วก็ตัว pod เนี่ยนะฮะ เจ้า Feeling ตัวเดิมเนี่ย ความจุอยู่ที่ 2 ml ตัวนี้มาให้ถึง 5 ml
โอ้ยทั้งความจุ
ใช่
แบตเตอรี่กับแท้งน้ำยาเยอะเลยนะฮะเออ
ใช่ตัวเก่าเนี่ยแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ 1,000 นะครับ
ครับ
ตัวนี้ 1,600 ที่สำคัญนะฮะ
อืม
สามารถใช้คอยร่วมกับเจ้าตัวพากีนะครับ Feeling แล้วก็ตัว Feeling Mini ได้
อ๋อ
ก็เป็นตระกูล SPL 10 นะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีพวกระบบ fast charge นะครับ ก็เป็น USB Type C เรียบร้อยละนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Feelin X Pod Kit สี blue นะครับผมนี่อ่ะ
สวยเลยทีเดียวนะเกาะกับแพ็กเกจเนี่ย
ใช่ ใช่นี่เรา นี่เปิดกล่องออกมานะฮะ ก็จะมีกล่องในนะครับ เป็น always by your side
ครับผมอยู่ข้างคุณเสมอ
นะก็ อยู่ข้างคุณเสมอ
โอเค
นะครับ นี่แกะมาเลยกึบกึบกึบ นี่ เรียบร้อยนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เนื้อตัวสวยงามเลยนะ ขนาดของแบตก็อย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะฮะ 1,600 มิลลิแอมนะ ก็ไม่ใหญ่
มาในรุ่นเนี้ยผมว่ามัน
เขาทำออกมาเพื่อที่จะให้คนกลับมาเล่น freebase ได้ด้วย
ดูสปอร์ตขึ้นเลยอะเออ
ดูสปอร์ตขึ้น นี่เห็นไหมฮะ
ให้ผมชอบขนาดเขานะ
ใช่ นี่ดูสินะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับ Airflow รูลมนะครับ
หูสวยมากตัวนี้
สวยสวยสวย เนื้อตัวดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นช่องชาร์จนะฮะ ก็เป็น fast charge เรียบร้อย นะ
อ่า
วัสดุเนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะ เป็นเขาเรียกว่า เป็น PC อ่ะเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
ABS อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ทำสีออกมาเหมือนกับแบบหู
สวยสวย
ดูพรีเมียมนะ คือมันไม่เป็นรอยนิ้วมืออ่ะ
เออผมหลังจากเปิดกล่องอะผมชอบนะ มันดูสปอร์ตดี
ใช่นะฮะแล้วก็
เออไม่เล็กไม่ใหญ่ไป
นี่นะฮะ pod นะฮะแท้งนะครับ ขนาด 5 ml เลยนะ ก็ใส่คอย SPL 10 นะครับผมก็เป็นแม่เหล็กนะ ดูดกรึบเลย นี่ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน ตรงนี้แกะได้ไหม น่าจะแกะไม่ได้อ่ะนะครับ เปิดปิดเครื่อง 5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 แกะได้ไหมครับแอดมิน
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวนะผมดูก่อน มีนี่ป่ะ
มี
มีเว้ย
แกะเลย
นี่นะฮะ นี่แกะลอกตัวซีลของผมไอตัวนี้ออกมานะครับผม
ครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ
นี่ อ่ะนะฮะก็จะมีตัวซีลกันรอยมาให้
เราเคยเป็นป่ะไม่แกะซีลอะ
ไอ้เหี้ยมันเครื่องมัน
จนมันเก่าจนกูไม่ใช้แล้วสุดท้ายไม่ได้แกะชมความสวยงามที่แท้จริงเลยแนะนำเลยแกะไปเลยนะฮะ
ใช่ นะ นะครับเดี๋ยวเรามาบอกก่อนนะครับเปิดปิดเครื่องนะฮะกดที่ปุ่มยิงไฟตัวนี้เนี่ยสูบได้ทั้งแบบกดปุ่มยิงไฟแล้วก็สูบแบบออโต้
แจ่ม
นะครับผมก็ปรับได้ตั้งแต่5จนถึง40วัตต์เลย
แจ่ม
นะครับผมหน้าจอก็บ่งบอกนะฮะปริมาณแบตเตอรี่นะครับค่าวัตต์นะครับแล้วก็จำนวนพับแล้วก็ค่าโอห์มปกติเลยนะครับผมอ่ะดูกันนะนี่ปรับถึง40วัตต์ นี่
อืม
ระบบก็จะเป็นเวียน
ครับ
นะฮะกด40วัตต์ปุ๊บก็เข้าไปที่5วัตต์ต่อได้นะครับผมอ่ะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยล็อกปุ่มกดนะฮะกด3ครั้ง1
ครับผม
2 3นี่จะขึ้นล็อก
สูบออโต้ได้ไหมเดี๋ยวต้องลอง
ล็อกแล้วก็สามารถสูบ auto ได้ครับ
อ๋อ โอเค
นี่นะปลดล็อกก็กด1 2 3นะครับ1 2 3นี่อ่ะกดปุ่มยิงไฟพร้อมกับปุ่มบวกนะฮะ ค้างไว้3วิ นี่ ตัว R จะขึ้นมานะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะตัว R นี่ตรงหลังเลข5นะครับจะเป็นโหมด RBA ครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณสามารถ ใช้ตัวคอยโมในอนาคตได้
ใช้คอยโมของปากีได้ไหม
ได้ครับ
อ่า
ได้นะฮะ
โอเค เนี่ยนี่อยู่ตรงหน้าเราพอดี
ใช่ใช่ใช่
ได้เหรอวะ
ได้ครับได้ ก็จะเป็นตัว RBA นั่นแหละ
อ๋อโอเคโอเค
นะฮะ
โอเคโอเค
นะครับผมอ่ะกดเปลี่ยนโหมดจากตัวโหมด R ก็กดเหมือนเดิมนะครับกดปุ่มยิงไฟกับปุ่มบวกนะครับค้างไว้3วิ1 2 3น่านี่เรียบร้อยละนะครับตัวนี้ก็จะหายไป นะฮะตัวนี้กดปุ่มยิงไฟกับตัวปุ่มลบเนี่ยจะเป็นตัวเคลียร์พับ record
ครับ จริงๆ
ง่ายๆเลย
มันไม่จำเป็นเลยนะครับ
ใช่ เนาะ
เราไม่เคยใส่ใจไปเลยอะเออ
ใช่ ก็เอาแค่แบบเปิดปิดล็อกปุ่มได้
เออ ใช่เปิดปิดล็อกปุ่มได้
แล้วก็ เปลี่ยนเป็นโหมด RBA ก็คือว่าโอเค
ใช่
นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับอ่ะมาดูในอุปกรณ์ชุด
จบ
kit นะครับผมก็จะมี นะฮะนี่คู่มือเอามาให้นี่ feelinx Pod นะฮะ ตัว User Manual ก็จะมีบอกนะครับผมนี่
เมื่อกี้เราก็แจ้งไปหมดแล้วนะครับในคู่มือ
เราแจ้งไปหมดเรียบร้อยละ
ก็ใครสงสัยอะไรก็สามารถดูในคู่มือได้หรือว่าดูที่ห่น้าเว็บไซต์เราก็ได้
นะครับ ใช ใช่ใช่นี่นะฮะนี่ฮะ Material นะครับเป็น PC บวก ABS นะ
ครับผม
ก็เป็น Material แบบเขาเรียกว่าที่เอามาใช้แบบหล่อรถยนต์เลย
ครับ
นะฮะ ก็น้ำหนักค่อนข้างเบาด้วยนะครับ 61.5 กรัมเองอะแล้วก็แบตต้อง 1,600 มิลลิแอมนะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ชาร์จนะฮะ charging time เนี่ยประมาณ 50 นาทีนะ
จริงไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงหรอก อันนี้คือเขาคิดจาก zero เลย
ครับ
นะฮะ จากปริมาณแบต zero เลยนะครับผม อ่ะ เรามาดูนะครับว่าในกล่อง accessory เขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับผม นี่กล่อง accessory อ่ะ แกะดูเลยครับ ที่เขาแจ้งผมมาเขาให้ 0.6 มา 1 อันนะ แล้วก็ 0.3 1 อันนี่สายชาร์จ
ครับ
USB Type C นี่แอดมินช่วยแกะคอยหน่อยครับผม
อุ้ย
นะ คอยจะมีนี่ฮะ 0.4 ของเขาจะเป็นสี คอยของรุ่น SBL 10 เนี่ยจะเป็น 3 สี
ครับผม
เอ้ยจะเป็น 3 อันนะฮะ จะมี 0.3 0.4 แล้วก็ 0.6 นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะครับ นี่ อันนี้เป็น 0.6 ครับ นี่ อันนี้เป็น
ครับผม
0.6 นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง
อันนี้เบอร์อะไรนะ
0.3 ครับที่เราเติมน้ำยาไป นี่ อันนี้จะเป็น 0.3 นะ ก็จะบอกด้วยว่าเบสอยู่ที่ประมาณ 30-40 วัตต์
ครับ
นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองคอย 0.3 นะครับ แล้วก็
เฮ้ยเราลองสามเบอร์ไหม
อะไรนะฮะ
เราลองคอยสามเบอร์เลยไหม
เราลองวันนี้เราลองกับ freebase ก่อนดีกว่าไหม
ได้
เราจัด freebase ก่อนเลยเนี่ยเราเอาคอย 0.3 นะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวจะเติมน้ำยาของค่าย Double Mint
ครับ
นี่ เราจะมารีวิวกันทั้งหมด 3 กลิ่นเลย นะครับ เป็น Double Mint
ใช่
ตัว Wrigley
ครับผม
นะ
ก็
แล้วก็
ตอนกดคอยลงไปอะครับก็พยายามให้ตัวยางมันอะ
ให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยครับตรงกลางเลยฮะ
ครับ ให้ตัวยางมันนะครับ ลงไปข้างล่าง นะครับ
แล้วก็
กดแน่นๆใช่
จุกเติมน้ำยาก็อยู่ตรงด้านข้างนี่ตัวจุกซิลิโคนดึงปุ๊บรูเติมน้ำยาค่อนข้างใหญ่แล้วก็จุกตัวซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะดูแล้วไม่ขาดง่ายด้วยนี่
ครับผม
เราเติมน้ำยาทิ้งไว้ก็ประมาณ3นาทีถึง5นาที
ก็ถ้า freebase เนี่ยสูบได้ซองนี้ก็ไม่มีปัญหา
ใช่
นะครับ
นะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับนี่เราเติม 0.3 มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้สักประมาณ3นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองเรื่องของ feeling นะฮะว่าเจ้าตัว feelinx นะฮะกับน้ำยา
ครับผม
Double Mint เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
มีกลิ่นที่ลองได้เลยครับเพราะว่าเราใส่ไว้ก่อนแล้วทั้งหมดนี้เป็นเบอร์ 0.3 ทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นเบอร์ 0.3 ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็ เลือกคอยให้ตรงการใช้งานแล้วนะครับ
ก็จริงๆเนี่ย 0.3 กับ 0.4 เนี่ย ใช้เล่นสำหรับ freebase ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ 0.6 เนี่ยก็เป็น Sonic
ครับ
นะครับก็ใครที่อยากเล่น Sonic ก็ข้ามไป 0.6 เลย
ครับวันนี้เดี๋ยวเราลองคอย 0.3 กับน้ำยาลิกลี่กับไฟ 40 วัตต์ไปเลยนะครับ
ใช่นะครับเดี๋ยวแอดมินใส่
จัดเลยครับ
ลงไปเลยลุย
เต็ม max นะครับ
เต็ม max เลย
อ้าว ปรับ 40 วัตต์ได้แต่ว่า 0.3 ล็อกค่าที่ 25 ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมด R
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมด R
ขอโทษที ที่ผมเอาใส่นี่คือ 0.6 ว่ะ
อ๋อ
นี่ไง 0.6 มันจะล็อกค่าอยู่ที่ 25 วัตต์
อ๋อโอเคพอดีเลยงั้นขอ
นะ
0.4 หน่อยครับ
0.4 อะฮะ
ครับ
นี่
มา
เราเปลี่ยนคอยตัว feeling นี่เรา
เดี๋ยวเราลองทุกเบอร์เลย
นี่ 0.4 เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน
โอเค
เดี๋ยวเปิด
โอเคอันนี้เรา
นี่
ต้องยอมเสียคอยนะ
ไม่เป็นไรเพื่อสมาชิกเดี๋ยวเราลองให้ดูเลยน้ำยา
ครับ
freebase 3 เบอร์อันนี้ 0.4
เนี่ยครับ ก็ถ้าใคร เนี่ยวิธีเปลี่ยนคอยก็คือตะแคง
นี่ ตะแคงเลยถ้ามันไม่เราไม่ได้เติมน้ำยาจนเต็มนะฮะเราก็ตะแคงนะครับแล้วเราก็เอาคอยจับเลย
ใช่ เปลี่ยนเลยนะครับ
นี่ วันนี้ลองให้หมด3คอยเลย
3 เบอร์เลยนะครับ
0.3 0.4 แล้วก็ 0.6
บอกกันเน้นๆว่าแต่ละตัวเนี่ย feeling แตกต่างกันยังไงนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนี่นะฮะ ตัวนี้เนี่ย 0.6 นะครับผม จะปรับไฟได้สูงสุดถึง 30 วัตต์นะครับแอดมิน นะครับเดี๋ยวเราไล่ดูเดี๋ยวเราไล่ดูเดี๋ยวเราไล่ดู
ครับผม
ตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ 0.3 แล้วครับ อันนี้ 0.3 แล้วเอ้ยอันนี้
โอเค
0. 0.3 ครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะปรับไฟได้ 40 วัตต์
นี่ 0.6 เหรอ
นี่ อันนี้ 0.6 ฮะ
โอเค
0.6 0.3 แล้วก็
0.4
0.4 นี่ 0.4 นะฮะ
30
ก็จะปรับ
25 30 40
ใช่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองก่อนกลิ่นไหนเป็นกลิ่นไหนบ้าง แอดมิน
สลับหมดแล้วครับ
สลับหมดแล้วฮะตื่นเต้นนะฮะของใหม่
ดมก่อน
<laughs> ลองดูลองดู ดมนี่
ไม่รู้อ่ะ
ลองดู
อันนี้น่าจะแตงโมหรือเปล่า
นี่แหละฮะเขาเรียก blind test เลยนะฮะ blind test กันเลยนะ
อันเนี้ยอันนี้นะครับ
เอาให้รู้เลย องุ่นองุ่น
อันนี้อันนี้ อันนี้น่าจะอันนี้
มาลองเลยเอาที่กลิ่นไหนก่อนครับ
จัดไป เราลองที่กลิ่น original ก่อนเลยครับ
ลุยครับแอดมิน
นะครับเป็นกลิ่น Wrigley Chewing Gum กลิ่น spearmint นะครับ
จัดไป
จัดไปตัวนี้ปรับไฟได้
นี่
กับคอยเบอร์ 0.4
อันนี้ 0.4 ครับผม
โอเค
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดนึงนี่ ตัวนี้ 0.4 โอห์มนี่เห็นไหม
max ที่ 30 วัตต์
max ที่ 30 วัตต์กับตัวนี้ นี่กินริกวี่ chewing gum
จัดไปครับ
ลุย
ลุย
นี่ ตัวนี้เป็น freebase นะฮะ เป็นน้ำยาของมาเลเซียนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ ขนาดบรรจุนะครับอยู่ที่ 30 ml นะฮะแล้วก็นิโคตินเนี่ย 4 mg
จับไหล่กันแล้วครับ
จับไหลเลยเหรอ
แม่งโคตรแจ่ม
จริงเหรอ
เปิดรูลมสุดแล้ว
เปิดรูลมสุดด้วยนะตัวนี้นะลองเลยเหรอ
เร็วๆ
โอ้โหจัดเลยเหรอ เย็ดแค่ เชี่ย
นี่เป็นเครื่องที่
น้ำ เป็นเครื่องที่ใจ
ไม่ใช่ขนาดเล็กนะคือที่ดูดดีที่สุดแล้วขนาดเล็กที่สุดแล้วอะ
โอ้เย็ดแค่ทำไมมันดีอย่างนี้วะ
หรือว่าเราไม่ค่อยลองกับ freebase วะ
โห
เฮ้ยแต่นี้มันได้เลยนะมันสู่ freebase ได้เลยอะ
มันสูบ freebase ได้เลยคือ
เอาทำไมเป็น40 วัตต์แล้วอะ
ไหน นะฮะ40 วัตต์ก็ดีครับผม <laughs> คือตัวนี้มันได้ตั้งแต่30ถึง40
เอ๊ะแจ่มเลย
วัตต์ไง
อ๋อโอเค
มันได้ตั้งแต่30ถึง40 วัตต์เลย เดี๋ยวอธิบายทีละตัว นะคือตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นหมากฝรั่งลิกลี่แหละ
แบบนี้แหละกลิ่น spearmint อะหมากฝรั่งที่สีเขียวอะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ตอนนี้มีขายอยู่หรือเปล่านะ
มี
มีใช่ป่ะ
ยังมีอยู่
มันมีความหอมของ spearmint มากๆเลยนะแล้วก็
ใช่ ใช่
เหมือนสุดอะ
ตรงปกเลยแหละว่างั้นเถอะ
เหมือนสุดอะ
ใช่เหมือนมาก
เหมือนหยิบออกมาจากฟอยล์อะ
ใช่เหมือนมากจริง
ไม่ต้องลอกฟอยล์นะ แล้วก็เคี้ยวเอาความฉ่ำของหมากฝรั่ง spearmint ออกมาฟินนะเครื่องก็โล่งนะ flow ดีมาก
เป็น เครื่องดูดีมากโคตรดีเลยเหลือเชื่อมาก
มีความ flow มีความ
จริง
ปรื๊ดไม่ติดขัดอะไรเลยไม่อั้นด้วยผมคิดว่า
โอ้โห ไม่รู้จะติเลยอ่ะ
ลองปิดรูลมเยอะๆหน่อย ยิ่งปิดยิ่งกลิ่นดี
อันนี้เดี๋ยวมาล็อกปุ่มกดนะ1 2 3น่ะล็อกเรียบร้อยนะจะมาสูบแบบ auto ให้เพื่อนดู
อุ้ยปิด
กดปุ่มฮะกดปุ่มยิงไฟขึ้นไหมฮะ
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นแล้วนะ โอ้โหเป็นไง โอ้ เดี๋ยวนะ1 2 3 unlock ละ อ๋อผมรู้ละเครื่องเนี่ยนะฮะตัวนี้เราใส่คอย 0.4 ไงใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ 0.4 นะครับดูที่หน้าคอยเลยนี่ 25-35 วัตต์นะครับผม อ๋อ เหมือนเครื่องมันจะ
ผมว่าไฟเขาสวิงให้ตามแรงสูบเราเลย
จริงไหม
จริงเพราะว่าเนี่ย เดี๋ยว30เดี๋ยว40
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ มันจะอัจฉริยะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวลองดูดิลองแอดมินลองสูบดิ30ดิ ก็30ไง
อ้าว40เอาได้หมด
ได้
โอเค
<laughs> อ่ะมากลิ่นถัดไปครับผม
กินถัดไปนะครับ
เป็นกลิ่น chewing gum นะครับเป็น grape mint นะฮะนี่ตัวนี้เป็น grape mint นี่
อันนี้คอยเบอร์ 0.6 นะครับ
0.6
โอเคลองเลย
นี่
0.6 ปรับได้ถึง 30
เดี๋ยวดูสิ
ดูสิเป็นไง
อ่ะไป ดีไหม
ดี
เฮ้ย 0.6 นะ
มันจะมี ความแน่นขึ้นมาแล้วกลิ่นมันชัดๆเลย
เชี่ยกลิ่นชัดกว่า 0.3 อีกเอ้ยตัว 0.4 อีก
ชัดกว่าครับแต่ว่าโฟลว์จะน้อยกว่า
ฮะ โอ้นี่นะฮะตัวนี้เราใช้เป็นตัว 0.4 โอห์มนะ
ซึ่งตัวเนี้ยผมคิดว่า เล่นซอสเด็กสบายเลย
เฮ้ย สบายเลย
แจ่มเลย
โอ้โห ตัวนี้นะฮะพอเป็น 0.4 เนี่ยมันล็อกค่าไว้เลยคือปรับได้ไม่เกิน
0.6
0.6 นะฮะเฮ้ย 0.4 ดินี่ 0.4 นี่ 0.4 สีฟ้านี่ไงเห็นป่ะโอลิงสีฟ้า
อ๋อ โอเคโอเค
0.4 มันจะล็อกค่าไว้เลยเนี่ยเห็นป่ะนี่เวลาใส่เข้าไปปุ๊บ
ครับ
เห็นป่ะ
ครับ
ล็อกค่าไว้เลยนะฮะที่30วัตต์
โอเค
อ้าวเฮ้ยนี่เป็น25ว่ะต้องสูบก่อนต้องสูบก่อน
ขออภัยด้วยนะครับพอดี เสียงไมค์หายไปครับผม สายโทรเข้ามาก็สรุปสั้นๆกันอีกรอบนะครับสำหรับเจ้าตัว nevoks Feelin X เนี่ยการจ่ายไฟการดึงน้ำยายอดเยี่ยมทำให้สามารถใช้กับน้ำยา freebase ได้แบบสบายๆเลยนะครับกับซอนนี้ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วหายห่วงเป็นเครื่อง Open System แบบเติมน้ำยาที่ครบเครื่องสะดวกน่าใช้อีกตัวเลยแถมดีไซน์ก็หล่อเท่ขนาดกำลังพอดีน่าใช้งานแบบสุดๆนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกกันอีกรอบด้วยนะครับ